บียนรถอีหยังเอา
เนี่ย
4259
โอ้
บ่อยู่แล้ว
เอาครับ
จังได
สวัสดีครับผม เอา สวัสดีแม่สมพร
หวัดดี หวัดดี
อ้าวครับ ครับผม สวัสดีคุณแม่สมพรครับ
จ้า
เป็นจังไดเนาะ
เป็นจังได ไปอยู่ทุ่งทางไหนล่ะ
อยู่นาพุ้นละแม่เอ้ย ตัดข้าวอยู่พี้ละ ตวดตาด ตวดตาดด้วยนี่
โอ้ อยู่นา
กินข้าวเที่ยงก็เลย <laughs> พักกินข้าวเที่ยงก็เลยสิโทรหาแม่สมพร เป็นจังได๋ ที่บ่ได้กำจักเทื่อแท้เด้ เสียงขาดๆ หายๆ
กะเสียงมันขาดๆ มันเป็นจังได๋บุมื้อนั้นน่ะ
อ้าว มื้อนี้สิชัดเจน
มื้อนี้เสียงดี มื้อนี้เสียงดีไปบัดเนี่ย
เสียงดีอยู่แม่
มหาเฮงจำมื้อนั้นได้บ่
มื้อใดเนาะบาด
ไอ้มื้อที่ไปดอนปู่ตา ไอ้ที่โตเว้ากันว่า ลาวว่าขันห้าขันแปดแม่นบ่
โอ้ ครับ
เออ พอโตซื้อ 58 มันออก 57 พอโตซื้อ 57
เออ
มันออก 58 บัดทีนี้โตซื้อตั้ง 57 58 มันออก 59 บัดนี้
ว้า
นั่งบ่ทันจักเทื่อ
มันสิเป็น
มันแม่นบ่ล่ะมื้อนั้นล่ะ
โอ้
เอา มันออกลาว 59 เสย
น่ะ
เออ แล้วมหาเฮงนึกบ่ได้เด้เนี่ย
ครับ
ที่ดอนปู่ตาที่ตกไปมื้อนั้นน่ะ แล้วเขาสร้าง พ.ศ. 59 เลยเด้น่ะ
โอ้ แม่นครับผม แม่น แม่น
เออ ที่นี่มื้อนั้นน่ะ สมพรเข้าข้างๆ เนาะ บ่ได้เข้าข้างหน้าแหม
โอ้ ด้านข้าง
มื้อนั้นน่ะ พอขุนถึงไปจอดรถข้าง แล้วเข้าข้างเลย บ่มาเข้าข้างหน้า
ครับ
แต่ปกติน่ะยังว่า โอ้ย พอลาวออก 59 มันเป็นจังซี่ ซื้อ 57 ออก
เออ
58 ซื้อ 58 ออก 57 บัดนี้มันบ่ออก มันออก 59
เออ
เอา ที่นี่หนูว่ามันสิไป 59 อยู่เด้ 50 มันก็ไปแล้วนี่
โอ้
บ่แม่นปู่แล้วสิให้เห็นบ่
เพราะว่า
ใจว่านะ
เออ
50 ก็ไปแล้ว เมื่อคืนนี่ไปลาว เอา
ครับ
เอาคือว่าจังซั่น คือว่าแบบว่า 6-7 ปี พอจะไปเมืองลาวจัก 6-7 ปี
ครับผม
อ้าว คือแต่ว่าไปลาว ไปลาว หนูนั่นน่ะ เราเว้าอยู่น่ะ มันมีความหมายบ่จะว่าไปลาว
โอ้
50 ก็ไปลาวอีกละ ไปเฮ็ดแนวใดล่ะ ไทยมันสิมาหยังบัด
<laughs>
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันอยู่เด้
โอ้
กะเว้าตามภาษาคนมักเลขเนาะ
ครับผม ครับ
จ้า ตามภาษาคนมักเลข เมื่อคืนนี่ผัดว่าพ่อเอ้ย ลูกก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว 50 บักหลาย
ครับ
อ้าว ผัดซื้อมาแล้วคือไปแนวนี้ คือไปออกลาวลางเสยจังซั่นวะ แล้วลูกสิไปทางไหนล่ะพ่อ ลูกสิไปทางไหน บอกลางแน่ว่าไปหยัง สิไป ไปบ่ถืกเด้นี่
ครับ
50 มันไปแล้ว ว่าซั่นว่า ว่าเมื่อคืนนี้ตกคิดจะซื้อ
ครับผม
กราบไหว้แล้วก็นอนเนาะ บ่ได้ โตก็บ่ได้มีหยังดอกที่จะไปซื้อได้ บ่มีหยังที่จะซื้อได้ มีแต่นอนกับความฝันซื่อๆ
โอ้
เออ ทีนี้พอนอนไปแล้วฝันจังใดอีกเนาะ ฝันว่าจักมีไผมาฮ้องบอกว่ะ
โอ้
มาฮ้องบอก แต่ก็บ่ได้เว้านะ เลขออกแล้วก็บ่ได้ว่านะ
ว่าจังได๋
บ่ได้เว้าคำนี้
<laughs>
ฝันอยู่ดีๆ ว่าไง 424 ว่าซั่นว่า อ้าว คือมาแนวนี้อีกเนาะว่า
จะว่าซั่นเนาะบาดนี้
ไปวิ่งซื้อเลย
จังว่าเพราะว่า 50 มันไปลาวแล้ว
เออ
พอเลยเป๋ เข้าใจบ่ เป๋แล้วไปบ่ถึง
ไปเบิดละแม่ 17 ก็ไปเลขธูปเนาะ เลขธูปก็ไปแล้ว 50 ก็ไปแล้ว
เออ
เออ
ถ้าว่าพูดถึงว่าไผสิไปหยิบไปจับไว้แน่ตอนนี้ สมพรว่าไปเอา 59 ไว้ดีกว่าว่ะ
โอ้ 59 ติแม่
เออ ไปเอา 59 ดีกว่า เพราะว่าอย่างเมื่อเช้านี่ เว้าก็เว้าคือคนบ้าเลขก็คิดไปแล้วเนาะ
ครับ
เออ ผัดความที่มันหามเพราะหยัง เพราะว่ามื้อนั้นมหาเฮงที่ว่าสมพรฝันมื้อนั้นมันมีแกบแม่นบ่
ครับผม
มันมีแกบแล้วไอ้ซองสี่เหลี่ยมนั่นน่ะ มันมีสองซองเด้ ไอ้สี่เหลี่ยมนั่นน่ะ มันมีเป็นขี้เถ้าหรือเป็นถ่านก็บ่จักอยู่ฝั่งหนึ่ง แต่มันตัดเคิ่งไว้
ครับ
มันมาคนละซองที่ว่าสี่ซองนั่นน่ะ ทีนี้ในความฝันยังฝันเห็นบักหมอนั่น มันมักซื้อเลข 24 สมพรบ่ใส่ใจกับมันแล้วนะเนี่ย
โอ้ แม่นแม่นแม่น
ก็บ่ใส่ใจกับมันเลย ไอ้บัก 24 นี่จะลืมเข้ากุไปแล้ว บ่ได้สนใจ ลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อมาจักใบ
เออ เออ ที่ว่า
มันพกแต่ 50 อ้าว โอ้ มันแล้วมันคือมาออกลาวเสยว่ะ
โอ้ จำได้แล้วบาดนี้
เออ จำได้บ่ที่ว่าบักหมอที่ตายไปนะ สมพรฝันมันมักซื้อเลข 24 สมพรก็บ่ใส่ใจกับมันนะ
ครับผม
เออ ที่นี่เมื่อคืนนี่ผัดเห็นหวยลาวออกก็เสียใจเนาะ
เออ
เพราะโตบ่แม่นคนเล่นแบบว่าไปเล่นหลายปานนั้น มันบ่มีเงินซื้อดอก
ครับ
ถ้าเอาไว้ซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะ ซื้อก็ซื้อมาแล้วเด้บัดนี้
ไปหอบมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วบัด เอา มันไปทางใด มันพาเป๋บ่ หรือจังใด สิพาเป๋คือ 63 นั่นสิ เออ จังหวะเนี่ย มาฝันอันเดียวนี่แหละ มาฝันว่า 424 แต่ว่าบ่เว้านะว่าเลขออกแล้ว หรือว่าเลขนะ ก็บ่เว้า แต่ออกมันก็ แล้วเจ้าจำได้บ่ที่ตอนนั้นสมพรฝันว่าท้องฟ้ามันฮ้อง มันฮ้อง 06 ขนาดที่มันออกแล้วออกอีก ออกเป็นออกตาย สมพรบ่ถืกจักเทื่อเด้น่ะ
เออ
ที่ท้องฟ้ามันฮ้องน่ะ อดีตเก่าที่โตเคยสัมภาษณ์กันน่ะนะ
ครับผม
เออ อันนี้มันเป็นแบบเดียว แต่มันบ่แม่นท้องฟ้าฮ้องเด้
โอ้
มันมีคนมาบอกว่า 424 ว่าซั่นว่า
โอ้
ฮ้องคักฮ้องแน่เลย มันคือ อันนี้มันความฝันเราคนน่ะ เออ ก็ฝันอันเดียวนี่ล่ะ
เออ
ก็นึกในใจ โอ้ย ตัวนี้บ่ได้จับมาเพราะไป
โอ้
ที่นี่เรื่องกับเรื่องจริงเนาะ เรื่องจริง สมพรแบบขับรถออกมา
ครับ
ไปเฮ็ดงานบ้านแล้ว จะเที่ยงแล้วเว้ย มื้อนี้เป็นวันหยุด คือจะแล่นรถบ่ดีดอก สิไปขี่รถเล่นๆ ก่อนซั่นวะ แข่งโตออกมาขี่รถใจเย็นๆ มา เลยเสี่ยงทาย เสี่ยงทายในโตเจ้าของเนี่ย เสี่ยงทาย เสี่ยงทายมาว่าไปฮู้บ่ พ่อ ลูกอยากฮู้เด้อ เลขงวดนี้มันสิออกตัวใด รถคันนั้นอยู่ต่อหน้าลูกที่รถ ลูกเห็นรถคันแรกรู้มื้อนี้ว่าซั่นว่า
เออ
อันนี้บ่แม่นฝันนะ อันนี้เรื่องจริง ขับรถออกจากซอยมาปั๊บ คันมอเตอร์ไซค์ทั้งหน้าทั้งหลังบ่เอานะพ่อ ต้องเห็นต่อหน้าเลย โตคนมักเว้า มักเว้ากับปู่ว่าเถอะ
ครับ
มักท้าทายปู่ว่าแต่เถอะ ว่ามันเป็นบ่แม่น มันเป็นแบบชีวิตจิตใจของโตที่จะคุยอยู่กับปู่จังซี่ทุกมื้อนะ
ครับ
เออ โตก็เลยว่า พ่อ ตีบ่ถืกดอก พ่อเอาคักๆ ทะเบียนรถ รถคันที่มันจะออกมานี่ บังเอิญโตออกจากซอยปั๊บ โตก็ขี่ตรงมา ไอ้ห่ารถคันนั้นมันเป็นรถส่งของเนาะ ขี่ออกจากซอยพลาด เลี้ยวตัดหน้าตรง ออกมาพลาด โตบ่ได้มาแฮงดอก เพราะโตรอเบิ่ง โตรอเบิ่งทะเบียนรถ โอ้ย มันคือว่าคักแท้ เขาฝันเมื่อคืนเนี่ย
เออ
เอา 42 แม่นบ่ 59 พัดว่า
เออ
แล้วเราจำได้บ่ที่ไปไหว้ปู่ปั๊บ ที่เราบอกขันห้าขันแปด มันบ่ออก ไปออก 59 เสยอยู่หั่น เหมือนกับเราเตือนแล้วนะ เตือนแล้ว สะกิดแล้ว สูก็บ่เอา ก็แล้วแต่สูไป 58 57 อยู่หั่น มาบอก เออ เป็นไปได้เบิดเด้ มันของจังซี่มันแน่ที่ไหนล่ะ
<laughs>
ไผมักอันใดก็จัดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ความฝันกับความจริงเป็นจังซี่ ให้คิดพิจารณาเอา ก็บ่แม่นคนให้เลขแม่นดอกนะ เจ้าของก็ยังลังเลลังเลอยู่ เออ ลังเล 50 นี่ล่ะ
ครับผม